การใส่ NG Tube ขั้นที่ 1 การเตรียมอุปกรณ์ 1. ถุงมือชนิด disposable 2. สาย NG Tube ซึ่งมีหลายขนาด ปัจจุบันที่ใช้ตั้งแต่เบอร์ 14 ถึง 18 French การเลือกขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่ใส่ NG Tube ถ้าใส่เพื่อให้สารอาหารจะใส่ขนาดเล็กเพื่อให้คนไข้ไม่รู้สึกรำคาญ หากใส่เพื่อ irrigation หรือ compression bowel ควรเลือกที่มีขนาดใหญ่ การดูขนาดดูได้จากเบอร์ที่ติดอยู่ที่ข้างซอง หรือดูจากสีของ NG Tube 3. KY Jelly เพื่อใช้ในการ lubricate ก่อนการใส่ 4. Syringe Irrigation ขนาด 50 cc เพื่อใช้ในการทดสอบ โดยปลายของ syringe จะมีขนาดใหญ่กว่า syringe ทั่วไป 5. Stethoscope เพื่อใช้ทดสอบ 6. Cord tape และพลาสเตอร์สำหรับใช้ในการ stab NG Tube 7. ถุงพลาสติกและยาง หรือคอนเทนเนอร์อื่น ๆ เพื่อเป็น reservoir สำหรับ content ที่ออกมาจาก NG Tube 8. กรรไกรเพื่อใช้ตัด cord tape
ใช้งาน
4. การเลือกสาย ในผู้ป่วยรายนี้เลือกที่จะใส่ในขนาด 16 French โดยมีจุดประสงค์เพื่อ decompression โดยวัดจากขอบของ helix มายังรูจมูกข้างที่จะใส่ และลากต่อมายัง epigastrium โดยในผู้ป่วยรายนี้ ขนาดความยาวอยู่ที่ประมาณ 2 ขีดครึ่ง ปกติขนาดความยาวของสาย NG Tube ขีดที่ 1 จะยาว 45 เซน ขีดที่ 2 จะยาว 55 เซน และขีดที่ 3 จะยาว 65 เซน โดยทั่วๆไปแล้วขนาดของสายที่จะใส่จะอยู่ระหว่างประมาณขีดที่ 2 ถึงขีดที่ 3 ไป KY Jelly ก่อนเพื่อให้ลื่นและใส่ได้ง่าย ระหว่างเริ่มใส่เข้าไปในจมูกข้างที่เลือกไว้ จนผ่าน nasopharynx ซึ่ง
เอามือออกนะครับ
เริ่มบอกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลายหรือน้ำที่เตรียมไว้
กลืน
พร้อมทั้งใส่สายตามอย่างนุ่มนวลจนถึงขีดที่ต้องการ ในระหว่างนี้หากผู้ป่วยมีอาการไอหรือเสียงแหบแสดงว่าสาย NG ออก ขั้นตอนต่อไปเป็นการ test สายโดยใช้ syringe ที่เตรียมไว้ดูด content ใน stomach ถ้าได้ gastric content แสดงว่าสายอยู่ในกระเพาะอาหารเรียบร้อยแล้ว แต่หากไม่ได้ content เช่นในผู้ป่วยรายนี้ มีสาเหตุจาก 1. ไม่มี content ในกระเพาะอาหาร หรือสายยังไม่เข้าไปในกระเพาะอาหาร มีวิธีการทดสอบต่อไปโดย ดูดอากาศเข้าไปใน syringe ประมาณ 20-30 ซีซี แล้ว push ลมเข้าไปพร้อมกับใช้ stethoscope ฟังบริเวณ epigastrium จะได้ยินเสียงลมผ่านเข้าไปใน stomach แสดงว่าสายอยู่ในกระเพาะอาหารเรียบร้อยแล้ว การ staple สาย เริ่มแรกให้ผูก cord tape บริเวณตำแหน่งที่พอดีกับรูจมูก ติดพลาสเตอร์แผ่นแรกลงบนสันจมูกของผู้ป่วย เนื่องจากว่าในบางครั้งจมูกของผู้ป่วยบางคนจะมีลักษณะมันอาจทำให้สายลื่นหลุดได้ง่าย วาง cord tape ที่ผูกแล้วทับลงไปบนพลาสเตอร์แล้วติดทับอีกชั้น เหลือสาย cord tape ให้ยาวพอสมควรเพื่อพับลงมาอีกครั้ง และติดพลาสเตอร์ทับเป็นครั้งที่3ตัดสาย cord tape ที่ยาวเกินไปออก ลงในถุง มัดยางเพื่อปิดปากถุง ถุง NG สามารถวางไว้ในตำแหน่งที่ drain ได้สะดวกและไม่เกะกะผู้ป่วย การตรวจดูว่าสาย NG Tube ทำงานได้ดีหรือไม่ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจดูในสายว่ามี content ของ gastric content ดูหรือมีอยู่หรือไม่ 2. ยกสายที่มี content อยู่ ยกขึ้นสูงเพื่อให้ content ไหลกลับเข้าสู่ stomach ถ้าสามารถไหลกลับได้แสดงว่าสายทำงานได้ดี หากในสายไม่มี content ของ gastric content อยู่สามารถตรวจดูได้โดยการใช้ syringe irrigate ดูดเอา content นั้นออกมา ถ้า content สามารถออกมาได้แสดงว่าสายยังทำงานได้ดี หรือสามารถทดสอบโดยการ push air เข้าไปใน stomach ร่วมกับใช้ stethoscope ฟังเสียงแอร์ หาก push แล้ว มีเสียงแอร์ผ่านเข้าไปใน stomach แสดงว่าสายอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม